ย่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สังเกตมาว่าวันนี้ผมน้ำนี่เงามากๆเลยนะคะ ค่ะน้ำมีตัวช่วยนะสำหรับคนที่ทำสีผมนะคะสาวๆคนไหนที่รักการทำสีผมแล้วรู้สึกผมแห้งเสียนะคะ เนี่ยผมมันก็เงาจริงๆนะ แล้วก็นุ่มด้วยนะคะที่สำคัญก็ หอมด้วยค่ะ <laughs> ก็มันจะเป็นตัว นี่ค่ะ Bio Women Color Lock นะคะ สูตรนี้สำหรับคนทำสีผมค่ะ เป็น 2O นะคะ แน่นอนค่ะว่าคนทำสีผมเนี่ย ผมจะขาดความเงางามและขาดความชุ่มชื่นนะคะ เราก็เป็นตัวช่วยของคุณสาวๆนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ มันเป็นมีส่วนผสมของสาหร่ายสไปรูซิน่าด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ นี่ ทรีทเมนต์ค่ะ ตัวนี้นะคะใช้อบไอน้ำได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะใช้นวดแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีก็โอเคแล้วนะคะ เป็นผู้หญิงก็เรื่องเยอะนิดนึงนะคะ ก็นี่ด้วยค่ะ มีตัววิตามินด้วยนะคะ อันนี้ใช้กันความร้อนนะคะ จากไดร์เป่าผมแล้วก็ที่หนีบผมไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เนี่ยค่ะ ทั้งเซตเลยนะคะนี่ถามว่าราคาแพงไหมน้ำคิดว่ามันไม่แพงนะคะสำหรับ คุณภาพที่ได้นะคะ ก็อยากให้เพื่อนทุกคนไปลองไปหาซื้อกันดูนะคะ มีขายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปค่ะนะ นี่ แล้วจะบอกว่าผมเนี่ยมันก็จะ ลื่นมากเลยนะคะ อีกอย่างคือมันก็จะ โอเคค่ะ เงางามนะคะ ให้คุณได้มีผมเงางามพร้อมที่จะสะบัดบ๊อบได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ยังไงแล้วก็ฝากไว้ได้เพียงเท่านี้นะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย หิวข้าวมากเลยเนาะ ไปแล้ว